เว็บติดสองของเราโอ้โหมันใหญ่อยู่นะเนี่ย
เอ้ย เอ้ยเป็นไรวะ
นะ ยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลย
ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมาถ่ายคลิปให้กับคุณผู้ชมนะครับมาเปิดกล่องสุ่มถึงเซ็นทรัลรัตนทิเบศรนั่งมาจากบ้านสิบสถานีใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะฮะทำไมผมถึงต้องมาที่นี่นะครับเพราะว่าไอ้กล่องสุ่มที่เราจะมาสุ่มเนี่ยมันจะไม่ใช่ของ Lucky Box มันเป็นของอะไรสักอย่างพึ่งๆนี่แหละนะครับมันมีอยู่สองที่มีที่สาทรซิตี้กับที่นี่เซ็นทรัลรัตนทิเบศรผมเลือกมาที่นี่เพราะว่ามันสะดวกกว่านั่นเองนะครับเราก็ทำให้เต็มที่นะฮะวันนี้หน้าตาดูแบบพร้อมไหม หน้าตากูพร้อมมากเลยนะพร้อมนอน
ไปงั้นกลับบ้านเถอะ
กลับบ้านนอนดีกว่าเรากลับบ้านนอนเดี๋ยวไปกลับบ้านกันไป
วันนี้ยกเลิก
รอเล่นไป
เอ้ยกลับไปคลิปไปด้วยกูจะนอนละ
ต้อง ไปถ่ายงาน
ไป
คุณผู้ชมเขารอดูอยู่เนี่ย และตอนนี้นะครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ก็เกิดขึ้นนะครับน่าจะเกิดมาจากความง่วงนอนหรืออะไรสักอย่าง ผู้ลงผิดป้าย นะครับผมนี่นี่นี่คนนอนเต็มอิ่มนี่คนไม่ได้นอนลงผิดป้ายนี่ฮะ ยาวถึงกระโต นี่เลยนะครับแยกนนทรีอันนี้ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่
เราเราอยู่นี่เราอยู่นี่
เออนี่เราอยู่นี่
เราต้องไปอีกหนึ่งสองสามสี่
ไปสี่สถานี
สี่สถานีครับ <laughs> ขอบคุณครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็มาเปิดกล่องสุ่มกันไกลถึงนนทบุรีนะครับเซ็นทรัลรัตนทิเบศรนะครับเดินทางมากว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับมากกว่าสิบสถานีกันเลยทีเดียวนะฮะเพื่อมาหากล่องสุ่มตัวนี้ฮะชื่ออะไรก็ไม่รู้ ซู ปีแฟนใกล้หน่อยครับซูปีเลเลลบ็อกอะไรอย่างก็ก็ไม่รู้นะครับหาหายากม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 ากเรามาดูคำแนะนำของเขาก่อนนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีสินค้าด้านในทุกกล่องนะครับได้สินค้าทุกครั้งนะครับสินค้าด้านในเนี่ยเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้ของจริงไม่ใช่กระดาษนะครับของเล่นชิ้นใหญ่ออกทุกสัปดาห์นะครับกรณีที่ได้สินค้าใหญ่กว่ากล่องจะได้เป็นคูปองนะครับรายละเอียดสินค้าจะรับของชิ้นใหญ่จะอยู่ในคูปองนั่นเองนะครับก็จะเหมือน Lucky Box ที่เราไปสุ่มกันมานะครับเปิดหมดตู้แต่วันนี้เราจะมาไม่เปิดหมดตู้ครับเพราะตอนนี้ในตัวเนี่ย มีตังอยู่ประมาณ
ขิงขิงหน่อยขิงหน่อยขิงขิงนะขิงนะ
หกร้อย เราจะเปิดทั้งหมดห้าร้อยครับเลขหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะไปซื้อหวยนะครับวันนี้วันที่สิบหกวันนี้วันหวยออกนั่นเองนะครับผมเราเริ่มที่อันแรกกันเลยดีกว่านะครับมันก็หยอดที่ตรงนี้เลขที่ออกเลขอะไรดีวะ สิบสองเอ้ยสิบสองมาแล้วปัก เปิดเลยไหม เปิดเลยเดียว เว็บ สิบสองของเราโอ้โหมันใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้โห
ยาก
อะไรวะเนี่ย มาใกล้ๆหน่อยก็ได้นะนี่ Star Wars อะไรอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นพวก กาชาปองอะครับผมกาชาปองญี่ปุ่นผม กล่องนี้มันมันต่างจาก Lucky Box ตรงที่ว่ามันจะมีแต่แนวของเล่น เป็นของเล่น
ใช่ใช่กล่องมันเป็นกล่องสุ่มของเล่นมันบอก
เออเป็นกล่องสุ่มของเล่นพวกกาชาปองอะไรพวกเนี้ยอ่าเนี่ย นะครับมีกระดาษมาให้ด้วยนะแต่ตัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ตัวอยู่ข้างนอก
อ่าไหนเขาบอกไม่ไม่เอของจริงไม่ใช่กระดาษ
เนี่ยของจริงไงของจริงก็คือกระดาษ ตัวน่าจะอยู่ข้างนอกก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบการ์ตูนนะผมว่าเราเปิดกันต่อ
ไอ้ที่บอกมันไม่ใช่กระดาษ
อีกสักร้อยหนึ่งไป ร้อยหนึ่งของฉัน มันหยอดทีเดียวได้เลยปะวะ
น่าจะไม่เหมือน
สอง
Lucky Box เลยมั้ง
ไม่ได้วะ
ได้อะ
สาม นี่เราหยอดแม่งทีเดียวไปให้หมดเลยนะและเลขที่ออกเลขถัดมาเอาเป็นเลขเลขตัวนี้มีเลขคู่เว้ย
ต้องต้องขนาด
ครับโทษนะครับ ถ้าพี่จะถ่ายวิดีโอพี่ต้องไปติดต่อที่ร้านค้าสัมพันธ์ก่อนนะครับพอดีตรงนี้เขาห้ามถ่ายวิดีโอ
อันนี้อันนี้ถ่ายเล่นเฉยๆครับไม่ได้อะไร
ก็
ผมเห็นเขาก็มาถ่าย
อ่าใช่ครับแต่ครั้งนี้
อันนี้เยอะนะครับ
ก็คือเขาได้แจ้งไปแล้ว ก็คือครั้งนี้ถ้าเวลามีใครจะมาถ่ายให้ลงไปติดต่อร้านค้าสัมพันธ์ครับ
อ๋อถ้าลงไปติดต่อราคาสัมพันธ์ผมก็ต้องเสียตังค์อะไรพี่
ก็อืมผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะคุยกันยังไงพี่
แต่ผมเห็นหลายช่องมาถ่ายมากเลยนะครับแล้วผมก็ไปถ่ายที่เอสพนาดมาก็ไม่เห็นเป็นอะไร
พอดีนโยบายมันต่างกันครับ
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมกดสี่กล่องมาแล้วเดี๋ยวถ่ายออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไป แล้วเดี๋ยวผมก็เลิกถ่าย
เราต้องไปติดต่อ
ขอขอสักนาทีเดียวพี่เดี๋ยวผมกดสี่กล่องรวดลงมาแล้วผมออกแล้ว โอเคได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมหยอดตังค์ไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรพี่นาทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมกดออกมาหมดเลย
พี่ครับเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะครับ
ไม่ยาก
ควรลบออกไปด้วย
อ่าได้ครับ
เพราะว่าถ้าถ่ายเนี่ยต้องทำเรื่องแจ้งนะครับครั้งที่แล้วมันมีที่ว่ากด แล้วมันมีคลิปที่ว่ากดตรงเนี้ยกล่องเยอะๆเลยอะ และผู้บริหารผมอ่ะ เขา ถามว่าได้รับการอนุญาตหรือเปล่าเพราะมันไม่มีใบอะไรแจ้งมาเลย
อืม
เนาะขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ได้พี่
Two hours later.
เอาละครับผมตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับผมหลังจากที่เราไปถ่ายคลิปเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับวันนี้วันที่เก้าไปแล้วนะครับ
Thank you so much ขอบคุณค่ะ
เพื่อมาอัดคลิปต่อให้จบนั่นเองนะครับผมเนื่องจากวันนั้นเนี่ยเรามีปัญหานะครับรปภเขาไม่ให้ถ่ายนิดนึงนะเองนะครับผมก็อย่างที่ต้นคลิปลงไปนั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นห้ากล่องนะครับก็ผมก็ได้แง้มๆเปิดมาบ้างแล้วนะครับผมก็แต่ไม่ได้เปิดทุกกล่องหรอกก็จะก็จะรู้ประมาณว่ากล่องภายในเนี่ยมันเป็นของเล่นแทบทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเรามาดูที่กล่องแรกนะฮะ เนี่ยครับมันจะเป็นแนวพวกกาชาปองนะฮะใครที่ชอบสุ่มกาชาปองอะไรแบบเนี้ยก็ก็ก็ได้อยู่นะนะครับผมเนี่ยใครที่ชอบสุ่มพวกกาชาปองหรือว่าเก็บเข็มกัด พวกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ โอเคนะครับสำหรับเงินหนึ่งร้อยนะฮะผม นี่นะฮะ ก็ถามว่าถ้าเกิดใครชอบ พวกกาชาปองหรือของเล่นเข็มกัดอะไรอย่างเงี้ยก็คุ้มเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ Hot Wheels น่าจะเป็นงานจีนนะครับผม นะฮะ อืม ส่วนอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล่องอีกอันนึงเลยต่อต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูนี่ครับ เนี่ย มันเยอะมันเยอะจริงครับแต่มันก็จะเป็นพวกของเล่นพวกกาชาปอง Star Wars อะไรเงี้ยเข็มกลัด อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปนี่ เปิด นะครับจิ๊กซงจิ๊กซอนะครับเน้นเป็นของเล่น ซะมากกว่านะฮะ ของสุดท้าย นี่ นะครับอ่ะเรามาดูกันเนี่ยครับก็เป็นพวก ตัวตุ๊กตุนประมาณเนี้ยนะครับกระชับป้องอ่ะว่าง่ายๆกระชับป้องอ่ะครับผม ก็เอาเข้ามาอยู่ในกล่องถ้าถามผมว่าเฮ้ยพี่มันคุ้มไหมผมก็มองว่าถ้าผมตัวผมเองนะผมไม่ได้สะสมอะไรพวกนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็เลยมองว่า ไม่คุ้มเท่าไหร่แล้วก็ก็คือตัวรางวัลใหญ่ของเขาอะครับมันจะไม่ได้เหมือนที่เราไปสุ่ม Lucky Box ใช่ไหมถ้าไปสุ่ม Lucky Box อะมันจะได้แบบพวก AirPods หรือว่าพวก Nintendo Switch Lite อะไรเงี้ยเออแต่ถึงแม้ว่าของของร้อยหนึ่งอะมันกากกว่านี้จริงๆนะครับต้องบอกว่าร้อยหนึ่งของ Lucky Box อะมันกากกว่าไออันนี้จริงๆแต่ถ้าเกิดเวลามันได้รางวัลใหญ่อะมันจะคุ้มกว่าอันนี้เพราะว่าถ้าอันเนี้ยครับพอได้รางวัลใหญ่ก็จะเป็นแค่พวกของเล่นนะครับรู้สึกว่าจะแบบไม่ได้แบบว่าหวือหวาอย่างเช่นพวก AirPods เพราะว่า AirPods มันก็ หกพันห้าร้อย ใช่ไหมของเล่นอย่างเลดก็อยู่ประมาณพันหนึ่งสองพันอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะคุ้มมากกว่านั่นเองนะครับถ้าเกิดใครอยากได้รางวัลใหญ่นะแต่ถ้าเกิดใครแบบว่าเฮ้ยชอบของเล่นอยากสุ่มพวกกาชาปองอะไรพวกนี้ครับก็ดูเป็นตัวนี้ก็ได้นะฮะแต่ตัว Lucky Box เนี่ยผมมีสูตรนะสำหรับทุกคนนะฮะผมคือผมก็ไปสืบสาวมานะครับเขาเรียกว่าอัตราการที่ผมสืบมาเนี่ยความแม่นยำเนี่ยประมาณ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเหมาหมดทั้งตู้เลยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องใช่ไหมนะครับมันจะมีถูกรางวัลอยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดกล่องนั่นเองนะครับผมว่าง่ายว่าสมมุติเราลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน เราเปิดแบบโง่ๆเลยนะได้ Nintendo Switch Lite ได้ AirPods อย่างเงี้ยเฮ้ยสองอันนี้มันรวมกันมันก็หมื่นสามหมื่นสี่แล้วมันก็คุ้มและอีกสามชิ้นเนี่ยเอาเป็นนาฬิกาเครื่องอย่างเช่นหรือว่าบาบาบาก็ได้นะครับยังไงก็คุ้มถ้าเกิดเราจะแบบเหมาหมดตู้นะผมมองว่า Lucky Box คุ้มกว่านั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นสูตรของเราแล้วกันเผื่อใครจะไปเหมาหมดตู้แต่ผมไม่รู้ว่าในตู้นั้นน่ะห้าชิ้นหรือหกเจ็ดชิ้นเนี่ยมันคืออะไรนะฮะที่มันเป็นรางวัลใหญ่แต่เท่าที่สืบมานะครับจะมีประมาณห้าถึงเจ็ดชิ้นที่เป็นรางวัลใหญ่นะครับรางวัลรองก็จะเป็นพวกตุ๊กตาตัวใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้นับนะครับรางวัลใหญ่พวก AirPods พวกอะไรอย่างเงี้ยไปเลยนั่นเองนะครับผมจะมีประมาณห้าชิ้นถ้าเกิดใครมีงบ หมื่นห้าพัน ก็เหมาไปเลยจ้ารออะไรๆจ้านะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็จะไปถ่ายคลิปที่นู่นให้มันจบเลยใช่ไหมแต่เกิดเหตุการณ์นิดนึงเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม